ครับผม A Black Magic Thailand วันนี้จะพาท่านมาหาอาจารย์สอดนะฮะอาจารย์สอดจะเป็นอาจารย์ที่เก่งมากนะครับ เป็นอาจารย์ผู้หญิงนะครับ ด้านเสน่ห์โดยตรง อาจารย์จะอยู่ที่เสียมเรียบนะครับ แล้วเป็นที่นิยมกับกับคนทั่วไปนะครับ อาจารย์ก็จะเก่งมากเลย ตอนนี้อาจารย์ก็จะทำเสน่ห์นะฮะของชายผู้หญิงสาวที่มีปัญหากันนะครับ แล้วก็อาจารย์ก็จะช่วยนะครับ ช่วยก็คือมีการลงทองมีการทำเสน่ห์ต่างๆ เป็นที่นิยมของคนเขมรนะครับ แล้วก็ดูผ่านนะฮะวันวันหนึ่งก็มีคนเขมรมาทำเยอะมากเลย อาจารย์เป็นอาจารย์ผู้หญิงก็ประสบการณ์ประมาณ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี โอเคนะครับขอบคุณเจริญเจริญครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมได้มาอยู่ที่เขมรนะครับ ก็ให้อาจารย์ทำอาจารย์เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เจ้าชู้มากเลย The butterfly man is frank have so many many girl ใช่ไหมใช่ไหมพี่เขาบอกว่าเขาเอ่อผู้หญิงคนนี้ก็ผู้ชายก็ไม่รัก เดี๋ยว uh, please you tell the อาจารย์ makes love uh, the dance together can
Yeah, many girl.
yes อ๋อไม่ได้เกินอันนี้อาจารย์
អូ ឡៃហើយ ហើយអ្នកមុខតែ មករួ
what's your name of the อาจารย์
Yeah, your name អាចារ្យ
the what name what's name อาจารย์ชโมเออาจารย์นะครูครูชโมเอ
គ្រូគ្រូ គ្រូឈ្មោះអុយ
ពនាងពៅឈូកស
ពីនាងពៅឈុស
ปีเนีย
ពីនាង ពៅ
ពនាង ពៅ ឈូកស
ปาเนียปาเนียพอจุสออาจารย์นี่ก็จะเก่งมากเลยนะครับ
ចា
เดี๋ยวจะให้ท่านทำให้นะครับ อาจารย์เขาบอกเมื่อกี้เขาดูทางในเสร็จปุ๊บเขาดูทางสมาธิเขาบอกว่าเขา
អ ឺអ្នកគ្រូ ពៅគ្រូពៅ say the not allowed uh, with
ឲ្យ គ្រូ និយាយបក ប្រែទៅវិញ
Is not love girl
yeah
ទៅមក ទៅអ្នកគ្រូ ណោះ
uh, the ฝรั่ง have the big problem have the but is um, have another girl
yeah
in here have
If he married, cannot allow with the girl.
yes yes cannot adopt or is uh, เขาบอ
Yeah,
กว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติจะจะแต่งงานกับคนนี้ไม่ได้เลย
just one, just two year over.
เพราะว่าเจ้าชู้มากเมื่อกี้เขานั่งทางในเสร็จปุ๊บไม่อ๋ออ๋อจบแค่เนี้ยใช่ไหมอ๋อจบคนเนี้ยอ๋อคุณเจริญเจริญอ๋อสไลด์คนเนี้ย
អត់ ជាប់គ្នា អត់ស្រឡាញ់ គ្នា
have the big problem មានปัญหาทมทม
មានបញ្ហា ធំ
เซิงซาง have the big problem โอเค
Yeah.
เซิงซาง have the big problem โอเคอ่าเขาบอกว่าทำยังไงก็ทำให้สำเร็จ เพราะว่ามันมันมัน is the uh, uh, is the hand of the man have the separate another girl
Yeah.
yes and butterfly man is cannot โอเค thank you so much ทำให้สำเร็จเพราะว่าผู้ชายเจ้าชู้มาก เมื่อกี้เขาจุดธูปดูแล้วแล้วก็ดูนั่นนะฮะ อันนี้คืออาจารย์ที่เก่ง is อาจารย์ผู้หญิงคนนี้ก็จะเก่งมากเลยนะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้ผม A Black Magic ก็เดี๋ยวจะลองถามเขาว่าเราจะพยายามได้ไหมว่าจะทำได้หรือเปล่า ขอบคุณครับ ตอนนี้อาจารย์ก็จะทำให้นะครับ
អត់ទៅឲ្យគេ ឃើញ
អ្នកគ្រូ ផ្សេងដែរ
อาจารย์ก็จะเมื่อกี้ทำพิธีแล้ว
បង្ហោះឲ្យ គេ ឃើញមិន
នោះអ្នកអ្នកពឹងគាត់ហ្នឹង
the
នៅក្នុង ទូរស័ព្ទ ហ្នឹង
the the this the the this guy uh, the two guy is well pro have the big problem uh, in the slide uh จุบเนี่ย
ចា
uh one to จุบเนี่ย
ចាយបកប្រែ គាត់តិចទៅ
yeah
និយាយ ចិន
have have
ចេះចិនអត់សួរ វា ភាសា ចិនមើល
have the this guy is a man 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 want to to the lovely uh right now is so, so broken want to make the อาจารย์ is uh, can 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 uh, can make his comeback right
កាន់ នំ ថ ហ្នឹងកុំចង់ ស្វាយ
បើចិន
can
ដែរ
បើចិនវាចេះច្រើនអាហួយវា ចេះ ច្រើនចិន
are you
ចា ងត់
ใช่ อาจารย์ก็ช่วย
ខ្ញុំម្ចាស់គិតថាអ្នកទាំងពីរនេះបើជួយឲ្យស្រឡាញ់គ្នាណានិស័យគេឆ្លើយថាជួយបានប៉ុន្តែគេឆ្លើយថាមិនអមតៈឡើយ
ๆอือฮึอาจารย์
Can
can
can but not long time.
อ๋อ
Can love can love but not long time.
อ๋อ เขาบอกว่าทำทำได้แต่ว่าเขาไม่ค่อย love ก็จะไปไปมามาใช่ไหม is come back come back uh, about off off out off come back โอเค
ពីរ ពាន់ ម្ភៃ ដាច់គ្នា
អ
ពីរពាន់ម្ភៃដាច់គ្នា
uh,
ទីទេមក
two thousand
And
ប្រុសប្រុស។
អូនេះគ្រូចេញ
What why is uh, talk about
she say uh two thousand twenty she she uh, list again.
Hello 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 បងជួប លោកគ្រូ
โอเคเอ่อเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบอ่ะก็จะได้
Hello បង